ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับมาอยู่กับผมเอเวนสล็อตแล้วนี้เรามาอยู่ในเกม Wild West Gold เอาทุนมาที่ 6,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่มันค้างอยู่นะรับชมประกอบไปเดินกันด้วยไม่แนะนำไม่เล่นตาม ว้าวว้าวว้าวจัดเท่าไหร่ดีเปิดละ 3,000 แล้วกันนะครับนะ มันซื้อได้หลายราคาไง 1,500 ก่อนดีกว่านะ ผมว่าตาแรกจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ดูเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นนะครับผม ตาแรกกดข้ามไปเลยแล้วกันนะเพราะเรา ซื้อล่อๆไปก่อน จบกัน ดีนะไม่ซื้อเยอะนะครับ 2,000 แล้วกันเอามา 6,000 ต้องออกไปมากกว่า 6,000 ว่ะ มาสวยๆหน่อย สวย โอ้รอบหมุนต้องมาเพิ่มแล้วพี่คูณ2ก็เอา คูณอะไรเอาหมดอ่ะตอนเนี้ยแถว4มาคูณ5เอ้ยสวยคูณแถว4เอ้ยได้ดาวเพิ่มครับสวย ตอนนี้คือรอแถว4เว้ย แถว4นะครับ มันจะได้เชื่อมกันนะเวลาตัวแพงมาแถวแรกแล้วแถวสุดท้ายอย่างเงี้ยมันจะได้นะครับ มับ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  ได้ตัว A โอเค มาแถวไหนก็ได้มาเลยตอนเนี้ย ตัวคูณต้องเพิ่มนะครับเพราะว่าคูณ2มันน้อยนะ โอ้โหมันทับลายกันตลอดเลย มาเพิ่มหน่อย สวยแล้วเนี่ย กะจะไม่ให้กำไรกูเลยหรือเปล่าวะ ขอแถวแรกเนี่ยแถวตรงเนี้ยอีกตัวหนึ่ง รับรองครับ เซนเดชั่นว่ะ ซุปเปอร์ ขอหนักๆตาสุดท้ายขอหนักๆโถ เซนเดชั่นไปอีกดอกครับ 6,000 กำไรมา 2,600 นะ สุดยอดสุดยอด ยังไม่พอนะขอนิดนึงแล้วกันนะกำไรยังไม่โอเคเท่าไหร่นะกำไรมันยังไม่ครึ่งของทุนเลยอะ เปิดนี่ของกำไรอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อน ไม่ดีนะอย่างนี้ มับเข้าให้ไม่มีได้ดาวเพิ่มอยู่ โอ้จบกัน จบกันเลยอย่างนี้ ยัดเข้12หมุนมาตัวเดียวครับ แดกแบบเต็มระบบนี่หว่าเขาเรียกว่าแดกคืนแบบเต็มระบบ นะ จัดเลย 3,000 ยังเข้าทุนอยู่ยังมีกำไรอยู่นิดนึงนะครับ ตอนนี้เอาคืน สวย สวยโอ้โหคูณ5ขอแถว2อุ้ยบิ๊กวินเฉย ขอแถว2ก่อนคูณ5ก็ได้คูณ3คูณ2อะไรก็ว่ากันไป โอ้ต้องการแถว2กับดาวตอนเนี้ย ดาวขอร้องละเพื่อน สวย ขอดาวเพื่อน โอ้โหสวยมากสวยมากถ้าได้รอบหมุนเพิ่มนี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห ได้ซองปืนว่ะ เซนเทชันไปครับก็กำไรนะแต่ว่า ยังไม่สุดอ่ะโอ้ยเสียดายว่ะ จัดต่อแม่งเลย เสียดายนะครับถ้าได้รอบหมุนเพิ่มนี่บันเทิงแน่บอกเลย ตัวคูณดีด้วยแก มาไวอยู่รอบนี้โอเค ส่วนมากดาวมาแล้ววายจะไม่ได้นะถ้ามาแรกๆอ่ะ ถ้าดาวได้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยวายยังไม่มาเลยนะ แทบจะไม่มาอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้แถว2มา ขอร้อง เดี๋ยวแค่5รอบแล้วเพื่อน สวย มันชอบมาได้ตอนช่วงรอบหมุนจะหมดนะครับ สวย ไม่กล้าไป ยังขาดทุนอยู่เยอะเลย โอ้โหจบกันเจ๊ง เจ๊ง โอ้ยดีนะไม่เจ๊งเยอะนะครับ ยังกำไรอยู่ <laughs> จะต่อราคา 3,000 นี่แหละ 3ดวงไป3ดวง4ดวงก็ว่ากันไปเพื่อน แหมผมเคยได้4ดวงอยู่นะ12หมุนอะ รอบนี้มาไวอีกแล้วนะจ๊ะดูกันว่าไวจะมากี่ตัว โอ้โหตัวแพง คูณ2หมดเลยนะ โอ้โหคูณ2หมดเลยวะ มาทุกตัวมาทุกตาอย่างเงี้ยโอเค ขออีกขออีกขออีก แต่3หมุนก็สู้ได้มา มีโอกาสอยู่ ตัวหนักๆเข้าทีนะบอกเลย โอเคไม่ขาดทุน เหลือ2หมุนอุ้ยตัวกำนันมาอย่างนี้ได้เปล่าได้อยู่นะครับ เซนเดชั่นไปโอเคเราได้เลิกแล้วนะครับผม ปิดท้ายด้วยหนักๆไม่หนักดีกว่า600โอเค ยอดนะครับผมกำไรมา 4,000 นะสำหรับตอนนี้แล้วก็เอามา 6,000 กำไรมาทั้งหมด 5,000 บาทนะครับ 5,511 บาทก็ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ